สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักข้ามโขงคือเก่านะครับ แต่คลิปนี้หัวหน้าเพิ่นบอกว่า เป็นจั่งใดแฮปปี้ คุณลุงกาฬสินธุ์เขาไปหาเลาะตามหาความรักแถวเซกองแล้วว่าซั่น ผมก็ได้เบิ่งคลิปอยู่ครับ ถ้าไปแบบนี้หัวหน้าผมสิบอกไว้เลย ไปม่วนครับ บ่ได้สมหวังครับ บ่ได้ไปหาอีหยังได้เลยนะครับนะ คันสิไปหาเมียหวา คันเพิ่นว่าตามหาความรักนะ ผมเห็นแล้ว ก็ผมสิบอกแบบมีแต่เปลืองกับเปลืองนะครับ ไปแบบนี้เบิดแล้วเงินหมื่นผู้เฒ่าคันได้ เพราะหยังว่าติครับ ถ้าแอดพาไปแบบนี้นะ คันเรารถกระบะพาไปแบบนี้ รถแอดพารถใหญ่พาไปแบบนี้นะ บ่ต่ำกว่า 5-6 พันครับ ค่าแอดนะ ขนาดมอไซค์มาตรฐานแอดเขาเอา 3,000 ถึง 3,500 เด้ครับ อดีตเนี่ยเคยมีเอฟซีของผมคนหนึ่งอ่ะ จ้างแอดพาไปจีบสาวนั่น 7,000 นะครับ เขาเอาค่ามาฮับมาส่งอยู่หน้าด่านนี่ เพราะฉะนั้นคุณลุงกาฬสินธุ์คนนี้ก็สิโดนประมาณจักบ่ต่ำกว่า 6,000 7,000 ยิ่งไป 200-300 กิโลแบบนี้ บานครับ ค่าใช้จ่าย ถึงค่าโรงแรม ค่ากิน ค่าน้ำมันรถ คุณลุงหนุ่มไทยออกเบิด แอดกันแล้วซาดเขาสิออก นี่แหละครับ แต่ไปจีบสาวผ่านแอดเนี่ย มันบ่ได้ มันไปม่วนครับนะ มันไปม่วน แต่ว่าก็ความสุขของเพิ่นดอกหว่านะ แต่ว่าคันเอฟซีบอกว่านี่ล่ะ คนกาฬสินธุ์ไปตามหาความรัก สาวลาวแถวสาวเซกอง ไปก็ได้ไป แต่ไปสูบกอกแหละ <laughs> บ่ได้ความรัก ได้แต่ควนกอกกลับมา <laughs> จากอดีตที่ผ่านมาก็เป็นแนวนี้ครับนะ เพราะฉะนั้นรักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาว ผมถึงบอกว่าให้ไปด้วยตนเองครับ ถ้ามีรถยนต์เนี่ย รถยนต์เข้าไป เติมน้ำมันเองบ่เสียถึง 5-6 พัน เติม 2,000 เนี่ยขี่อยู่ลาวประมาณ 3 มื้อ คันบ่ไปไกลละ รัศมี 30 ตารางกิโลเมตรนี่ เติม 2,000 อัดไปจากประเทศเฮาไปเลย เต็มถังครับ ถ้ามีรถยนต์นะ ว่าซั่นก็ไปกับหมู่ที่มีรถนะครับ ไปนำกันสองคนสบายๆ นะ ถ้ามีพาสปอร์ตแบบนี้บ่ต้องไปผ่านแอดให้พาไป เพราะว่าเฮาก็โทรติดต่อสาวเด้ เห็นบ่ ไอ้หัวหน้าแสวงอะ แอดเอิดใสพาไป เพิ่นไปติดต่อสาวเผ่าบูกับแอดมินเผ่าบูแล้วลาวไปเองนั่นน่ะ นี่ครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นที่บอกผมว่าหัวหน้าเอ้ย เป็นจั่งใดหนุ่มกาฬสินธุ์ไปตามหารัก อย่าว่าหนุ่มแต่ว่าหัวหน้า ผมว่ารุ่นพ่อผมพุ้นล่ะ คุณลุงซะนะครับ ที่สมหวังบ่สมหวังบ่รู้ แต่ว่าผมบอกว่าไปผ่านแอดนี่บ่เข้าท่านะครับนะ อันนี้ผมบ่ได้ว่าแอดบ่ดีนะครับ ผมบ่ได้ว่านั่นครับ แต่ว่ามันก็ แอดพาไปมันก็สะดวก แต่ว่ามันก็สิเปลืองครับนะ แต่ว่าคันมันบ่มีโอกาสได้เว้ากับสาวโตต่อโตไปกับแอด เขาถ่ายทำ เจ้าสิเว้ายามใดล่ะครับ เจ้าไปเว้าอีหยังเขาก็ถ่ายออกมา เจ้าไปเว้าอีหยังเขาก็ถ่ายทำคลิปออกมา ไปจีบสาวไปเว้าทำคลิปมันกล้าเว้าติครับ ต้องนึกถึงความเป็นจริงนะครับ หลักการมันเป็นจังซี่นะครับ หลักความเป็นจริงนะ แต่ไปจีบสาวมีผู้ไปถ่ายคลิปถ่ายหยัง เจ้าสิกล้าเว้าแหย่เว้าหยอกได้อยู่บ่ เว้าแบบทางที่มันชู้สาวได้อยู่ติ มันออกคลิปนะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ ผมถึงบ่อยากให้ไปสาวไปหาผ่านแอด แต่ว่ามันก็มีแอดบางช่องติดต่อมา เราบ่ว่าสายบุญสายเปิดใจ เขาสิบอกว่า ป๋ามาช่วยน้องคนนี้หรือเปล่า มาหาน้องคนนี้หรือเปล่า เขาสิเพิ่งสิเด้ เขาสิได้ทั้งเงินทั้งการถ่ายทำนะครับนะ อันนี้ก็โทษเขาบ่ได้นะครับ แอดเขาก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ ส่วนหนุ่มไทยเฮาก็ต้องน่าจะมีบทเรียนนะครับเนาะ ถ้าผ่านแอดไปบ่ได้จีบสาว ไปเที่ยวไปม่วน ว่าง่ายๆ ไปเที่ยวประเทศลาวซะ ไปม่วนไปหยัง ไปละลายเงินเล่นน่ะ เบิดแล้วเงินหมื่น <laughs> ก็แม่นเงินดิจิตอล แต่ค่าน้ำมันรถแอดไปกลับ ไปหาเล่นหาเที่ยวก็บ่ต่ำกว่า 6-7 พันแล้ว ค่าโรงแรมอีก เบิด <laughs> โอ้ย งึดหลายนะครับนะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับ ถ้าไปจีบสาวผ่านแอดมันบ่อยากสมหวังดอกนะครับนะ ไปจีบด้วยตัวเอง ไปหาตัวเอง ซื้อเครื่องซื้อของแห้งไปฝาก หาสาวไปนั่งคุย ไปหาเฮ็ดเนี่ยจ่อได้กินเฮือนผู้สาวสบายมากนะครับ อันแอดพาไปหาคนนั้นคนนี้ โอ้ จักสิไปจีบคนใดนะครับ ถ้าติดตามไปเบิ่งกันแล้วกันนะครับ ผมบ่ได้หมายถึงแอดช่องใดนะครับเนี่ย ผมหมายถึงโดยรวมนะ บางคนบางช่องเท่านั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นที่บอกผมว่าเฮฟวี่เห็นบ่ ไอ้หนุ่มไทยเข้าไปแล้ว คนกาฬสินธุ์บ้านเจ้า <laughs> เห็นอยู่ครับ ไปตามหารักติ โอ้ย หนักใจนำอยู่ครับนะ <laughs> เบิดละเงินหมื่นดิจิตอล <laughs> นี่ละหลายคนบอกผมว่า เฮฟวี่เอ้ย สิไปละลายเงินหมื่นดิจิตอลเด้อว่าซั่น บางคนเบิดอยู่ประเทศไทยครึ่งหนึ่งแล้ว เบิด 5,000 แล้ว เที่ยวที่ฮอดลาวเบิดนะครับ เที่ยวที่ออกพรรษานี่เบิด บ่ได้ใช้เลยเงินหมื่นน่ะ บ่ได้ไปละบุญแข่งเรือ บ่ได้พาผู้สาวไปกินหมูกระทะแคมโขงดอก <laughs> ตาย ตาย ตายนะ อีกเรื่องหนึ่งบาดนี้ สาวบางคนที่ออกมาเปิดใจนั่น สาวบอใบไม้หรือสาวหยังครับ ที่ว่าหนุ่มระยองให้เงินค่าซอยงานขาวดำ 20,000 ก็มาเปิดใจแล้วบ่เห็นบ่ครับ เห็นบ่ นะครับ ผมคิดว่าหนุ่มระยองจีบติดเลยเด้นั่นน่ะ เอาไปมาเพิ่นก็มาเปิดใจใหม่ เห็นบ่ครับนะ อันนี้ก็ อันนี้ก็นั่นละครับนะ ถ้าซัพพอร์ตบ่พอ เงินบ่นั่นก็มาเปิดใจใหม่ครับนะ หลายคนเปิดใจรอบสองก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกครับนะ เพราะว่ามันอยู่หนุ่มไทยนะครับ จีบบ่จีบอยู่ที่หนุ่มไทย สาวลาวเปิดใจหลายๆ คนก็แฮ่งดีครับ สวยๆ งามๆ มีให้เลือกหลากหลายนะครับนะ แต่ว่าสาวลาวออกมาเปิดใจเป็น 10 เป็น 20 คนเนี่ย หนุ่มไทยบ่ได้เลือกนะ แต่แค่ไปขอเฟซขอไลน์คุยเท่านั้นนะครับ ผมเว้าไปหลายๆ คลิปย้อนหลังน่ะ สาวลาวเป็นคนเลือก สาวลาวเปิดใจออกมาคนหนึ่งปุ๊บ หนุ่มไทยเจ็ดแปดคน เก้าคน 10 คนก็ไปคุยปุ๊บ สาวลาวซี้เลย โปรไฟล์ผู้ใดนี่ มีเงินมีคำ เขาเลือกคุยได้เลย กะซั่นทีนี้ว่า อ้าว เฮฟวี่ เขาคือบ่รับแอดเฮา เขาคือบ่รับสายเฮา เฮาพิมพ์เข้าไป คอมเมนต์เข้าไป เขาคือบ่รับ โอ้ย นั่นล่ะครับหัวหน้า เจ้าเรียงคิวที่ตัวใดล่ะนั่นน่ะ นั่นล่ะครับ มันต้องเข้าใจตามนี้นะครับนะ สาวลาวเปิดใจ เปิดกระเป๋าหนุ่มไทยเป็นจังซี่นะครับนะ เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับว่าหนุ่มไทยที่เข้าไปหลังพรรษานี่มีหลายคนบ่ ก็น่าจะหลายคนนะครับ ที่ติดต่อทางผมมา ที่ผ่านทางหาผมนะครับ แล้วก็ตอบอีกคำถามหนึ่งที่หนุ่มไทยถามผมว่า เฮฟวี่ น้องแอนนากับหัวหน้าดมสิไปขอกันจริงบ่เนี่ย ผมตอบบ่ได้ครับ แต่ว่าผมกล้าเว้าได้เลยว่า 50 เปอร์เซ็นต์นี่ บ่น่าจะมีไผไป หัวหน้าดมสิบ่น่าไปขอนะ ตอบคอมเมนต์นี้นะครับนะ ผมตอบไปแล้วครับ ในคอมเมนต์นะ หัวหน้าดมบ่น่าไปขอน้องแอนนานะครับ หลังสงกรานต์ เอ้ย หลังเมษา เอ้ย หลังเขาออกพรรษานะครับ บ่รู้สาเหตุหยังนะครับนะ แต่ว่าผมฟันธงได้เลย บ่มีการคู่ใดขอกัน ออกพรรษาบ่มีคู่ใดขอกัน อาจจะมีคนเข้าไปจีบไปลมหลายคน ออกสื่อแหน่ บ่ออกสื่อแหน่ ท่อกันนะครับ ออกสื่อก็สิประมาณสี่ห้าคน บ่ออกก็สิประมาณเป็น 10 นัดกันไปตามแคมป์โขงเนี่ยนะครับนะ มันมีนะครับ เพราะว่ามันมีประสบการณ์มาแล้วนะครับ เพราะว่าบางคนฉลาดเขาก็นัดสาวแบบบ่ผ่านยูทูบ นัดแบบเงียบๆ เพียงแต่ทุ่มเทเงินเลยครับนะ สามสี่ซ่า 5,000 ก็ว่าไป นัดสาวอยู่ไสก็ว่าไป แถวเซโน แถวสวรรค์ นครไกรสรก็ว่าไป ส่วนพวกหนุ่มไทยที่บ่ฉลาดก็ไปผ่านแอด ไอ้แอดลากไปบัดนี้ ลากไปหาสาวคนนั้น ลากไปหาสาวคนนี้ เอาไปมา <laughs> ได้แต่น้ำ บ่มีเนื้อเลย ได้แต่ถ่ายทำม่วนซื่อๆ ม่วนซื่อๆ บ่ได้จีบบ่ได้ลมนะครับ การจีบสาวมันต้องไปแอบเงียบๆ ครับนะ มันต้องไปเงียบๆ บ่แม่นสิไปกระโตกกระตากนะครับ เพราะฉะนั้นหนุ่มไทยที่ไปเซกองนี่ก็ขอให้สมหวังนะครับนะ ที่บอกผมมาเบิ่งแหน่เฮฟวี่บ้านเจ้าไปเซกองว่าซั่น ไปหาตามหารักว่าซั่น <laughs> ได้แค่ไปเที่ยวหัวหน้านะ สวัสดีครับ